This is ราชดำเนิน
รูปแบบของอาชีพครับเต็มตัวครับ เพราะว่าเขาบอกว่าการก้าวสู่ในการชกสมัครเล่นเนี่ยก็อยากที่จะมาพัฒนาถึง Muay Thai อาชีพเต็มรูปแบบนี่แหละครับ แล้วก็โอ้โอกาสดีมากๆครับได้ขึ้นที่บ้านของ Muay Thai แห่งนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับจังหวะออกอาวุธแรกของเวียนแก่นครับแต่ขาเจาะยางนี่มาทิศทำท่าหน้าตาไม่ดีเลยครับทั้งที่ตัวเองนี่หล่ออยู่แล้วนะ
เออ
โดนอาวุธแรกนี่หน้าตาไม่ดีเลย
เอาละนะครับ ยังไงดีครับอาวุธของใครครับจะ ทำให้แผนของคู่ต่อสู้เนี่ยมันรวนก่อนกันครับ เตะขวาไปก่อนครับเวียงแก่นเอาครับโดนเหมือนกันิเอาครับมาจิต
โอ้ เอาส ใช้ความเร็วแล้วครับลูกหนักนี่เป็นรองครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับช่วงชกดีกว่าใช้ความยาวความเร็วเข้าสู้แล้วครับตอนนี้ดูครับหมัดมาก่อนเลยมาโอ้ยโอ้ยเมาโอ้ยโอ้ยหล่นเลยยกเดียวไม่ถึงนาทีใช้เวลาไปห้าสิบสามวินาทีเท่านั้นเอง
โอ้โห
โอ้โหโคตรดุ
นี่แหละครับอย่างที่บอกครับ
โอ้
พอเป็น มวยตัวใหญ่แล้วแกออกเดินครับเปิดเกมเดินครับ
อืม อู้ยหนักเลยครับ ใช้ความเร็วครับแชมป์ความยาวที่ได้เปรียบปัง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 ครับพอโดนแล้วปิดเกมเลย
อืม
วันพันช์น็อกเอาเลยครับว่า ไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้
โอ้นี่ครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของ การปฐมพยาบาลครับเรามีทีมแพทย์ที่เป็นมืออาชีพแหละครับ ดูครับ
เข้าไปดูอาการเพื่อนหน่อยครับขอโทษขอโพย ไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ทำคุณคุณก็ทำผมแหละ
ดูครับ ช็อตไหนครับ โอ้ย โดนลำตัวแหละครับ
ขวา อ่าซ้ายโดนลำตัวแล้วขวาโดนคางครับเดี๋ยวดูดีๆ เนี่ยลำตัวก่อนทีนึงครับอ๋อน่าจะจุกครับแบบนี้แชมป์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวดูครับจังหวะจิ้มลำตัวนี่แหละครับจุกอู้ตัวงอแบบนี้ครับฟันยางนี่หลุดออกจากปากครับแบบไม่ต้องคายเลยครับมันหลุดเอง
มันขับปากครับ นี่ครับหมัดนี้เลยครับ
จักเข้าไปอู้ย
แล้วหมัดขวาตามอีกทีครับหลุดเลยครับหลังจากนั้นโดนเข่าเสยไปอีกทีครับ
โอ้โห เนี่ยครับ
ก่อนจากโป๊ะเข้าไปครับนี่ครับ
โอ้ปล่อยให้เหมือนนกปีกหักเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ super slow ครับชัดเจนครับ
ฝรั่งร้องฮือ
Ladies and gentlemen, after fifty-three seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, blue corner, Majid Behzad Warrior Academy.